ถ้าเราไม่ทำเนี่ยอนาคตเนี่ย มันจะเกิดสนิมและมันอาจจะผุพังได้นะครับ แล้วก็จะทำให้หลังคาเนี่ยทรุดตัวลงได้นะครับ อันนี้ระยะแอดจะไม่เกิน หกสิบ เซน อันเนี้ยที่เห็นเนี่ยก็คือค่อนข้างถี่เลย อันนี้ไม่เกิน หกสิบ แน่นอนนะครับ ก็ประมาณสัก สี่สิบ นะครับ อันนี้เราเน้นนะครับแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่หน้างานเพฟกาญจนาราชพฤกษ์หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาอัปเดตนะครับหน้างานของคุณลูกค้าหลังนี้กันนะครับ ของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับจะต่อเติมเป็นหลังคาโรงจอดรถนะครับหน้าบ้านนะครับด้านหลังมือของผมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการต่อเติมห้องอเนกประสงค์นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตหน้างานนะครับสำหรับการต่อเติมหลังคาโรงจอดรถนะครับจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามชมกันครับในการต่อเติมหลังคาโรงจอดรถนะครับเราก็จะมีหลายวัสดุให้เลือกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ พี ยู โฟม หรือว่าเป็น พี อี นะครับฉนวนบางนะครับหรือจะเป็นหลังคาไวนิลนะครับถ้าเป็นโปร่งแสงนะครับก็จะเป็นหลังคาโพลีซิตันหรือโพลีคาร์บอเนตนะครับหรือว่าจะเป็นหลังคาซิงโคไลนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหลังคาโรงจอดรถเนี่ยที่นิยมกันอย่างมากๆเลยก็จะเป็นหลังคาแบบทึบแสงนะครับอย่างเช่นว่าหลังคาไวนิลแบบนี้นะครับของเราเนี่ยก็จะมีสีให้เลือกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับหรือว่าสีอื่นๆนะครับสามารถไปเลือกดูตามเว็บไซต์ได้เลยนะครับแต่ว่าสีขาวเนี่ยเป็นที่นิยมกันอย่างมากๆนะครับก็จะมีหลายบ้านหลายหลังนะครับที่ใช้สีนี้นะครับมาต่อนะครับกันที่งานโครงสร้างหลังคานะครับตรงนี้นะครับเราใช้โครงสร้างเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับก็คือตามสเปคบริษัทเลยนะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล ยังไงนะครับก็จะเป็นเหล็กหกคูณสองนะครับหน้าใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ turn ด้วยเหล็กสี่คูณสองด้านล่างนะครับก็จะวิ่งเป็นอาเสกรอบหลังคารอบนอกเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็ใช้เป็นสี่คูณสองเหมือนกันนะครับส่วนอาเสหลังรางน้ำตรงนี้นะครับเราก็ใช้เป็นสี่คูณสองเหมือนกันนะครับถัดเข้ามานะครับตรงนี้นะครับเราใช้เป็นเหล็กจันทันนะครับขนาดสามคูณนิ้วครึ่งนะครับระยะแอดนะครับ center จะไม่เกิน เก้าสิบ เซนนะครับถัดมานะครับตรงนี้จะวิ่งเป็นแปรคู่นะครับเราใช้ขนาดเหล็กเป็นนิ้วคูณนิ้วนะครับอันนี้ระยะแอดจะไม่เกิน หกสิบ เซนอันนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือค่อนข้างถี่เลยอันนี้ไม่เกิน หกสิบ แน่นอนนะครับก็ประมาณสัก สี่สิบ นะครับอันนี้เราเน้นนะครับแข็งแรงนะครับ ต่อมานะครับที่ขาดไม่ได้เลยเงาเงาอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรางน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นรางน้ำแบบซ่อนนะครับ ขนาดรางน้ำนะครับสเปคบริษัทก็คือ แปด นิ้วนะครับ แล้วก็บวกด้วยท่อ พี วี ซี นะครับแบบนี้อันนี้เป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเราทาสีดำให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นขนาด สาม นิ้วนะครับ แล้วก็มาเสาแผงนะครับ ตรงนี้นะครับเสาแผงขนาดสี่คูณสี่นะครับสองเส้นจะอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็นิ้วคูณนิ้ว ห้า เส้นจะอยู่ด้านในนะครับ ด้านในของเรานะครับก็จะลงเป็นเสาเดี่ยวเอาไว้นะครับ เพื่อค้ำหลังคานะครับ เพราะว่าหน้างานเนี่ยค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ เราก็เลยใช้เสาเดี่ยวเป็นสี่คูณสี่นะครับ ถัดมานะครับตรงนี้นะครับเราใช้เป็นไฟกล่องเหลี่ยมสีดำนะครับ สามารถเลือกแสงสีได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีขาวหรือแสง warm white นะครับ แล้วก็ถัดมาหน้าบ้านตรงนี้นะครับอ่าเราใช้เป็นตัว L นะครับ ปกติเนี่ยก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นหลังคาแบบเต็มเลย หรือว่าหลังคาแบบตัว L นะครับ แต่ว่าเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยก็คือเป็นหลังคาตัว L นะครับ ตรงนี้หลังคาวัสดุเดียวกับตัวโรงรถเลยนะครับ ก็จะเป็นหลังคาไวนิลทองเรียบสีขาว ตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาโครงไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็เพิ่มมานะครับก็คือเป็นแขนค้ำแผงนะครับ ตรงนี้เราใช้เป็นเหล็กสี่คูณสอง สองเส้นนะครับจะอยู่ด้านนอก แล้วก็เหล็กนิ้วคูณนิ้ว ห้า เส้นจะอยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้หน้างานเนี่ยยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเหลือเก็บรายละเอียด แล้วก็มีการติดตั้งไฟทาสีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จไปแล้วประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถส่งมอบงานได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้นะครับทางช่างเนี่ยเขาก็ยิงแผ่นเพจไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำปูนอมเสาเอาไว้นะครับ ก็คือเราเนี่ยจะก่อปูนขึ้นมานะครับ เพื่ออมเสาเพื่ออมตีนเสาเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันนะครับการเกิดสนิมของตีนเสาได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ทำเนี่ยอนาคตเนี่ย มันจะเกิดสนิมและมันอาจจะผุพังได้นะครับ แล้วก็จะทำให้หลังคาเนี่ยทรุดตัวลงได้นะครับ แต่ว่าที่เราก่อขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยมันก็ชะลอในการเกิดสนิมได้นะครับ ทางที่ดีนะครับ ผมแนะนำให้เราเนี่ย ก่อปูนอมเสาไว้ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นเสาเปลือยๆอย่างเงี้ยยังไงเวลาเราล้างรถล้างพื้นหรือว่าฝนตกเนี่ยยังไงสนิมมาไวแน่นอนนะครับ อันนี้นะครับเป็นวิธีป้องกันแบบง่ายๆนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเสาเข็มนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ ก็เป็นไมโครไพล์ ไอ สิบแปด นะครับ เราก็จะตอกถึงชั้นดินดานเลยนะครับ ความลึกก็ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ แล้วเราก็จะเช็คโบเขานะครับ อย่างเช่นว่าถ้า ยี่สิบเอ็ด เมตรแล้วเนี่ยยังไม่ได้โบเขาเนี่ยเราก็จะเพิ่มท่อนเสาเข็มเข้าไปนะครับ ให้มันได้โบเขานะครับ ถ้าได้โบเขาแล้วเนี่ยก็คือมันจะถึงชั้นดินดานนะครับ เสาเข็มท่อนหนึ่งเนี่ยมันจะยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ เราก็จะลงประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ท่อนนะครับ ก็ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรนั่นเองนะครับ เราก็จะมีการทำ footing นะครับ footing เนี่ยก็ประมาณ หกสิบคูณหกสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับในการลงเสาเข็มรับเสาหลังคานะครับ ตรงนี้เราจะทำเฉพาะรับเสาหลังคาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวโรงรถตรงนี้นะครับ ทางคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้ลงเสาเข็มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้น on ground ที่ทางโครงการเขาทำมาให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ การอัปเดตหน้างานก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็มามาโชว์แบบว่า เรียวๆเลยนะครับ ไม่มีการแบบว่า จัดแต่งอะไรเลยก็คือเรามาถ่ายหน้างานแบบที่ช่างกำลังทำงานอยู่เลยนะครับ เพื่อให้เห็นนะครับสภาพหน้างานนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะต่อเติมกับทางเรานะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ